สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HelloHoney นะคะ ก็คือวันนี้จะมาทำ reaction แหละ ก็ห่างหายไปนานมาก ห่างหายแบบ
ตอนแรกว่าจะทำคลิปเออเรื่อยๆอะไรเงี้ยลงคลิปเรื่อยๆใช่ปะมีช่วงหนึ่งที่แบบลงคลิปเรื่อยๆก็แบบ เฮ้ยงานเยอะมากตั้งแต่เปิดเทอมคือเปิดเทอมมางานเยอะมากคืองานเรื่อยๆใช่ไหมเป็นแบบ new normal ใช่ไหม new normal ประมาณเดือนหนึ่งตอนนั้นเดือนหนึ่งหรือเปล่า เดือนครึ่งเออประมาณเดือนครึ่งแหละก็คือแบบ งานทุกวันทุกวันขนาดวันหยุดก็ต้องไปเรียนพิเศษก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปอะไรลงเลยไม่ได้ตัดต่ออะไรเลย
คือแบบทำคลิปนะ จริงๆถ่ายคลิป แต่ไม่ได้มีเวลาตัดต่อ ไม่ได้แบบมีเวลาว่างในการลงคลิปอะไรเงี้ย คือวางแผนชีวิตยังไม่โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เลยแบบ เอ้ย ปากซีดมากเลย รู้สึกว่าปากซีดมากเลย ปากซีดมากเลย อ่า ก็เป็นชุดที่แบบไปกินชาบูมาเมื่อกี้นะคะ ก็เลยแบบ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปแต่งตัวใหม่ก่อน ขอไปเปลี่ยนชุด เพื่อมาทำ react ดีๆดีกว่าเนาะ แบบ ต้องดีหน่อย เพราะครั้งนี้เมนน่ารักมาก คือน่ารักมาก ก็คือจะมา reaction ตามชื่อคลิป ตามปกคลิปเลย เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ บ๊ายบาย
A few inches later.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HelloHoney อีกครั้งนะคะ ก็คือไปเติมปากเติม อะไรนิดหน่อยเนาะ แบบน่าจะได้ไม่สดมากไปนะคะ ก็คือไปอาบน้ำแต่งตัวมาใหม่ ใช่ เพราะว่าไปกินชาบูมาเมื่อกี้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปดู เอ็ม วี เพลงของ บังทัน โซยอนตัน
บังทันบอยโซยอนตันใช่ไหม BTS อะที่ไม่ใช่รถไฟ เขาคือผัว เขาไม่ใช่รถไฟนะคะ BTS ย่อมาจากบังทันโซยอนตันนะคะ ใช่ไหมคะ อย่านะคะ เขาไม่ได้เป็นรถไฟนะคะ นะคะ ทุกคนไม่ใช่รถไฟเนาะ
โอเค ไม่การเสียเวลาดีกว่า เราไม่อยากจะบ่นนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแบบ จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมีพ็อปอะเนาะนะคะ เออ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  นี่นะคะก็คือแบบ ไม่รู้เลยว่าเมนใครจริงๆ ไม่รู้เลยว่าเมนใคร จริง ไม่รู้เลยว่าเมนใครเนาะ การเสียเวลา อย่าเสียเวลามากเลย พูดมากแล้ว เป็นเสียงที่คุ้นเคย ใช่ค่ะ น้องเท เทหลบ เอ็นดู อุ้ยป่านำ อุ้ยน้องเท อุ้ยจิมิน ยิงมา จงกุ๊ก อุ้ยจงกุ๊กหล่อมาก โอ้ อุ้ย อุ้ยน่ารัก อุ้ย อุ้ยอุ้ยดีมาก ป่านำ ป่านำ พี่มาก อุ้ย พี่โฮป อย่าฉันโดนพี่โฮปตกตั้งแต่ตอนไปคอนที่ไทยอะนะ ข้างใน อุ้ยอะไรคือความอึ้ง เอ้ยเจ้ากุ๊กอุ้ยน้อง แก โดนัทใหญ่มากเลย อุ้ยจิมิน อุ้ยท่า น้องเทน้องเทโอ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักมาก อุ้ย น้องเท ไม่น้องเด้อ แค่เรียกน้องแต่ไม่น้องนะ ป่าน้ำ โอ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก มือน่ารักมาก มีเครื่องบินเลยจ้า เฮ้ยน่ารักมาก อุ้ยน้องแพร อุ้ย ท่าน่ะน่ารักมากเลย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยแกเรือ อุ้ยพี่จิน พี่จินเปลี่ยนสีผม ใช่ไหม อุ้ยน่ารัก เอ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารัก เอ้ยน้องเท อุ้ยจีมินผัวจัง โอ้ยป่านำผัวมากผัวมาก อุ้ยอ่อนโยนเวอร์ อุ้ย อุ้ยตกเหลือปะ โมเมนต์นะ โมเมนต์ น่ารัก อุ้ย น่ารักมาก ลืมเปิดไฟปะ เปิดได้หรือเปล่า ถ่านหมดไหม เพลงจนจะจบอะ ไม่หรอก คือถ่านหมด อ้าวถ่านไม่หมดจ้ะ เปิดตอนท้ายแล้วกัน อุ้ยน่ารัก น่ารักมากไปแล้วนะคะ ก็คือแบบดีมาก
เพิ่งเปิดไฟ เปิดไฟตอนท้ายอะคือไม่รู้ว่ามันเปิดได้ไหม เพราะว่าตอนที่เช็คดูอะมันไม่ติดไง แล้วอยู่ดีมันก็ติดเลย
ความออร่าผัวคือแท้น่ารักมาก แล้วมันมีโมเมนต์กุ๊กวีปะกุ๊กวี ฉันเห็น ฉันรู้ ฉันเห็น กุ๊กมินก็มีนะ คือโมเมนต์ แกโมเมนต์ โมเมนต์
โมเมนต์แหละ ใช่ โมเมนต์แหละ เรือแหละ ไม่ได้เลย ว่าแต่
ไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ จะหาเวลาว่างทำคลิปจริงๆแล้ว จริงจริงๆแล้ว จริงๆแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากไปไปดูนะคะ คือมันดีมาก ไปดูไปดูย้อนหลังจริง คือดีมาก จริง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
แคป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 ให้หมด แคป อย่างนี้มีแคป แคปไปเลย บ้าบอ น่ารักมาก ไม่อยากจะบอกว่าน่ารักมาก ได้แค่